ขอบใจนะจ๊ะ
วันเสาร์มีประชุมด้วยเหรอคะเบปกติเนี่ยฉันไม่เคยเห็นบริษัทของคุณเนี่ยเรียกประชุมวันเสาร์เลยนะคะ
อ๋อ คือช่วงนี้บริษัทผมมันปรับปรุงระบบอะครับ ก็เลยต้องมีประชุมนอกรอบนิดหน่อย
อืม
คุณคงไม่คิดว่าผมโกหกคุณใช่ไหม
เบคะ ฉันก็เชื่อใจคุณเสมอนั่นแหละค่ะถ้าฉันไม่เชื่อคุณเนี่ยฉันจะเชื่อใครล่ะคะ ใครโทรมาเหรอคะ
อ๋อ เพื่อนผมเองครับ เขาโทรมาตามแล้วอะ
แล้วทำไมไม่รับอะคะ
อ๋อ เดี๋ยวใครรับก็ได้ครับ
รับเถอะค่ะเผื่อว่าเพื่อนเนี่ยจะมีเรื่องด่วน
อ๋อ ก็ได้ครับ
ฮัลโหลที่รักออกมาหรือยังคะฉันรอนานแล้วนะคะ
เออกำลังรีบไป รอแป๊บ
ที่รักทำไมที่รักพูดจาไม่เพราะเลยล่ะคะ
เออ เดี๋ยวรีบไป โอเค เจอกันนะ
อะไรของเขาวะ
มิวครับ คือผมต้องไปแล้วอ่ะ พอดีเพื่อนตามแหละ
ได้ค่ะงั้นก็รีบไปเถอะค่ะ
ฮัลโหลจ้าตัวเอง คือเมื่อกี้ผมขอโทษนะ ที่ผมเสียงแข็งใส่อ่ะ พอดีผมอยู่กับเมีย ผมก็เลยต้องแกล้งว่าผมคุยกับเพื่อนอ่ะ นะ จ้ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไถ่โทษให้โดยการที่ซื้อกระเป๋าให้โอเคไหมจ๊ะ จ้า แล้วเจอกันนะ
ถึงกับซื้อกระเป๋าให้กันเลยเหรอเลวจริงๆเลยทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
ลอตเตอรี่ไหมครับ เอาพี่ครับ ลอตเตอรี่ไหมครับพรุ่งนี้รวยนะครับ
แมวอ่ะ
เออ พี่ครับโอ้โหช่วงนี้ผมขายไม่ได้เลยพี่ช่วยซื้อหน่อยนะครับ
โอ้ย ก็บอกไม่เอาไงวะ ฟังไม่รู้เรื่องไง
โอ้ อะไรวะ แค่นี้ทำไมต้องโกรธด้วยเนี่ย ลอตเตอรี่ไหมครับพรุ่งนี้รวยนะครับ ไม่มีลูกค้าเลย ลอตเตอรี่ไหมครับ
คุณฉันเหมาหมดแผงเลย รวมถึงเสื้อแล้วก็หมวกคุณด้วย พอไหม
โห ยิ่งกับพอสิครับเนี่ย ว่าแต่พี่จะเอาหมวกกับเสื้อของผมไปทำไมเหรอครับ
นี่จะขายหรือไม่ขายเนี่ยฉันรีบ
ขายก็ขายครับ
เอ๊ะ นั่นมันยายบิวนี่ หรือว่า ไม่ได้การละ
ครับ ไหนบอกว่ามาถึงแล้วไง กี้
ที่รัก
กี้นี่คุณมาผลักผมทำไมเนี่ยฮะหมายความว่าไง
เมียพี่มา
ฮะ
บิวแอบตามพี่มาฉันเห็นกับตา
เชี่ย ไม่ได้การแล้วกี้รีบกลับไปก่อนนะก่อนที่บิวจะมาเห็นเราสองคนอะเร็วรีบกลับไปก่อน
เอาแล้วกระเป๋าฉันล่ะไหนบอกจะซื้อกระเป๋าให้ไง
โอ้ยไว้วันอื่นก็ได้กี้เร็วรีบกลับไปก่อนถ้าบิวรู้ว่าเราสองคนนะเป็นชู้กันอะเราสองคนซวยแน่ไปเร็วๆรีบกลับไปก่อน
แต่ว่า
เชื่อพี่นะเร็วๆ
ก็ได้ก็ได้
ฮัลโหล ฮะยกเลิกเหรอ อะไรของแกวะ นี่แกจะบ้าเหรอฮะไหนบอกมีประชุมวันนี้ไงฉันก็อุตส่าห์ออกมารอแล้วไงฮะสรุปจะยกเลิก แล้วไหนบอกว่าจะมารับไง แล้วทำไมไม่บอกกันก่อนจะได้อยู่กับเมีย โอ้โห เออ
ไม่จริง มันต้องไม่เป็นแบบนี้ดิ ฮัลโหลแกพรุ่งนี้ว่างไหม
อืมว่างสิมีอะไรหรอ
แกมาหาฉันที่บ้านหน่อยสิ ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาแกเรื่องผัวฉันอะ
เรื่องผัวแกเหรอ ทำไมเหรอแก
เออมาเหอะน่ะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเจอกันพรุ่งนี้นะ มาแล้ว ยายบิว
แกสบายดีนะ
ถ้าฉันสบายดีเนี่ยฉันจะเรียกให้แกมาหาทำไมไปเข้าไปข้างในบ้านก่อน
ไหนแกมีเรื่องอะไรจะเล่า
คือฉันคิดว่าผัวฉันอะมันมีชู้
ฮะ อะไรนะ แกแน่ใจเหรอบิว
แน่ใจ
แต่ฉันว่าบางทีแกอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะ
ไม่แน่นอนอะเพราะว่าฉันสืบเรื่องนี้มานานละ
เออ แล้วแกรู้หรือยังอะผู้หญิงที่เป็นชู้กับผัวแกอะมันเป็นใครอะ
ถามทำไมแกจะไปช่วยฉันตบมันเหรอ แต่ว่าคนอย่างฉันเนี่ยไม่ตบให้มันเสียมือหรอก ฉันมีวิธีจัดการดีกว่า
วิธีอะไรหรอ
เดี๋ยวแกก็รู้ อ้าวพี่เบ จะไปทำงานแล้วเหรอคะ
กี้คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
ตกใจอะไรขนาดนั้นคะทำเหมือนกับเห็นผีเลย
แล้วนี่พวกคุณสองคนคุยอะไรกันอยู่เหรอ
ทำไมเหรอคะพี่อยากรู้เหรอว่าเราสองคนเนี่ยคุยอะไรกัน
กี้คุณ คุยอะไรกับบิวอะ
ฉันเปล่านะฉันไม่ได้พูดอะไร
แปลกจังเลยนะคะทำไมดูพี่เบย์เนี่ยร้อนตัวจังเลย
ไม่มีอะไรหรอกบิว งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะก่อนพี่จะไปทำงานเนี่ยฉันมีเรื่องที่ต้องบอกให้พี่รู้
เรื่องอะไรอะบิวพี่ว่าเราไปคุยตอนเย็นดีกว่านะ
ไม่ได้ค่ะฉันต้องคุยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ตรงนี้เรื่องที่ฉันจะคุยเนี่ยก็คือ ฉันจะฟ้องหย่า
บิว พูดอะไรออกมารู้ตัวบ้างไหมเนี่ย
รู้สิคะรู้ดีเลย และฉันเนี่ยก็ไม่ได้ฟ้องแค่พี่เบนะ และฉันก็จะฟ้องแกด้วยอีกี้โทษฐานที่เป็นชู้กับสามีคนอื่นเขา
ยายบิวนี่แก
พวกแกสองคนคิดว่าฉันโง่ตามพวกแกไม่ทันใช่ไหม เสียใจนะฉันไม่ได้โง่
บิวแอบตามพี่มาฉันเห็นกับตา
เชี่ย ไม่ได้การแล้วกี้รีบกลับไปก่อนนะก่อนที่บิวจะมาเห็นเราสองคนอ่ะเร็วรีบกลับไปก่อน
เอาแล้วกระเป๋าฉันล่ะไหนบอกจะซื้อกระเป๋าให้ไง
โอ้ยไว้วันอื่นก็ได้กี้เร็วรีบกลับไปก่อนถ้าบิวรู้ว่าเราสองคนนะเป็นชู้กันอ่ะเราสองคนซวยแน่ไปเร็วๆรีบกลับไปก่อน
เฮ้ยแต่ว่า
เชื่อพี่นะเร็วๆ บิวบิวบิว ฟังพี่อธิบายก่อนนะนะนะบิวนะ
ฉันด้วย แกฟังฉันอธิบายก่อนนะ
ไม่อะพวกแกสองคนไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น เพราะสิ่งที่ฉันรับรู้มันอธิบายฉันหมดแล้ว
ยายบิว ฉันขอโทษ แกอย่าฟ้องฉันเลยนะ เห็นแก่ความเป็นเพื่อนมาตั้งนานของเราอะ
ทำไมฉันจะต้องเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของแกด้วย ในเมื่อสิ่งที่แกทำอ่ะมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าแกไม่เคยเห็นฉันเป็นเพื่อนเลย แกหักหลังฉัน ทำไมฉันจะต้องเห็นใจแกด้วย
ยายบิว ฉันขอโทษ
บิวคือพี่ขอโทษนะคือพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะนะบิวนะ ขอโทษนะบิวให้อภัยพี่หน่อยนะเห็นแก่ความลำบากที่เราผ่านมาด้วยกันถึงนั้นนะนะบิวนะนะ
ปล่อย ทำไมฉันจะต้องเห็นแก่ความที่เราลำบากมาด้วยกัน ในเมื่อวันที่พี่สบายอ่ะ พี่เลือกที่จะนอกใจฉัน นี่เหรอคือรางวัลของความซื่อสัตย์อ่ะ ถ้ามันคือสิ่งที่ฉันจะได้รับอ่ะ ฉันจะเอาคืนพวกแกสองคนให้สะสมอย่างกับที่ฉันโดนหักหลังมาเลย
บิว พี่ขอโทษนะบิว
ฉันรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น เพราะฉะนั้นพวกแกสองคนเนี่ย เตรียมเงินให้เยอะๆนะจ๊ะ
บิวบิวบิว
โอ๊ยปล่อย
บิวบิว
โอ๊ย แล้วฉันจะไปหาเงินจากไหนวะเนี่ย โอ๊ย
โอ้ยบ้าเลย ไม่ได้เลย ทำยังไงดีเนี่ย อีเหี้ย
พกปลาเน่าเข้าไปในบริษัทแบบเนี้ยรับรองโดนไล่ออกแน่ๆ ท่านประธานน่ะต้องเลือกร้านข้าวแกงของฉันมาเปิดที่บริษัทนี้เท่านั้น ไม่ใช่ร้านคู่แข่งอย่างแก
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีครับคุณไอซ์ พ่อค้าร้านข้าวแกงที่มาสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะ นี่มันกลิ่นอะไรเน่าๆครับเนี่ย
อืม กินนอกจริงๆด้วยครับ
คุณก็ได้กลิ่นใช่ไหมครับ แปลกจัง กลิ่นมันชัดเหมือนอยู่ในห้องเลยนะครับ
ท่านประธานคะ สวัสดีค่ะ ฉันแอนแม่ค้าร้านข้าวแกงค่ะ ที่จะมาสัมภาษณ์วันนี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณแอน
ท่านประธานคะ ตายจริงกลิ่นอะไรคะเนี่ย เหม็นเน่าจังเลยอะค่ะ
น่าจะมีตัวอะไรตายในห้องนะครับ นี่ขอโทษด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอหาต้นตอกลิ่นก่อนนะ
เฮ้ย นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ท่านประธานคะ ฉันรู้แล้วล่ะค่ะ ว่ากลิ่นเน่าเนี่ยมันมาจากไหน นี่ไงคะ นี่ นายพกปลาเน่าเข้ามาในห้องท่านประธานได้ยังไงอะพกเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยนะ อี
ฮะ อะไรนะครับ ผมไม่ได้พกมานะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้ปลาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวผมได้ไงก็ยังไม่รู้เลยครับ
ท่านประธานคะ ฉันว่ารีบไล่นายคนนี้ออกไปดีกว่าค่ะ ก่อนที่ห้องท่านประธานเนี่ยจะเหม็นไปมากกว่านี้อะค่ะ อี
ไม่ได้นะครับท่านประธาน แล้วเรื่องที่จะเลือกร้านข้าวแกงมาเปิดที่บริษัทล่ะครับ
นี่ ขนาดปลาเนี่ย แกยังซื้อปลาเน่ามาเลย แล้วถ้าเกิดว่าแกเนี่ยนะ เข้ามาทำข้าวแกงให้กับพนักงานทุกคนที่เนี่ย พนักงานทุกคนไม่ต้องท้องเสียกันหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้ซื้อปลาเน่ามานะครับ ท่านประธานครับ ให้โอกาสผมสัมภาษณ์ก่อนนะครับ ผมไหว้นะครับท่านประธาน
ผมเลือกไอซ์ครับ ให้มาเปิดร้านอาหารในบริษัทผม
เดี๋ยวก่อนนะคะ ท่านประธาน ท่านประธานทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ ท่านประธานเลือกไอ้หมอนี่ได้ยังไงอ่ะ ฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์กับคุณเลยนะคะ
ใครบอกนะครับ การสัมภาษณ์เสร็จสิ้นแล้วครับ และนี่คือคำตอบ
เดี๋ยวนะ ฉันไม่เข้าใจอ่ะ แล้วทำไมท่านประธานเนี่ยถึงเลือกไอ้หมอนี่ ทำไมถึงไม่เลือกฉันอ่ะ
งั้นตามผมมาครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าทำไมคุณไอซ์ถึงถูกเลือก
คุณ
คุณ นี่มันแม่ค้าขายปลาหน้าปากซอยนี่
ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะท่านประธาน คุณตั้มคะ คุณตั้มจะให้ฉันขายปลาเน่าๆนี่ให้กับผู้สมัครทั้งสองคนจริงๆเหรอคะ
จริงๆแล้วจุดประสงค์ฉันเนี่ย ไม่ได้ต้องการให้สองคนนั้นซื้อหรอก ฉันแค่อยากดูวิธีการเลือกวัตถุดิบของเขา ว่าเหมาะสมที่จะมาเป็นแม่ครัวให้ร้านฉันหรือเปล่า
แล้วคุณตั้มจะให้ฉันขายปลาตัวละเท่าไหร่อะคะ
5 บาท
คุณตั้มจะให้ฉันขายปลาตัวละ5 บาทจริงๆเหรอคะ
จริงครับ ดูสิว่าปลาเน่าแต่ราคา5 บาท พวกนั้นจะซื้อไหม
ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าร้านขายปลาเนี่ยคือด่านทดสอบพวกเราสองคนอะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
นี่ฝัน ไหนคุณลองบอกหน่อยสิ ว่าทำไมคุณถึงเลือกคุณไอซ์ แทนที่จะเป็นคุณแอน
เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ ปลาจ้าปลาตัวละ5 บาทจ้า ปลาจ้าปลาตัวละ5 บาทจ้าปลาไหมจ้า ปลาจ้า
แม่ค้าขายปลาตัวละ5 บาทเองเหรอจ๊ะทำไมขายถูกจัง
พอดีปลามันตายนานแล้วละจ้ะแล้วก็เริ่มมีกลิ่นแล้วด้วยฉันก็เลยขายถูกๆอะจ้ะ
โหปลาขายถูกขนาดนี้ซื้อเอาไว้ทำกับข้าวขายพรุ่งนี้ดีกว่าลดต้นทุนด้วยถ้าอย่างนั้นเอา10 โลจ้ะ
10 โลเลยเหรอจ๊ะ แต่ว่าจะกินหมดเหรอคะ
อ๋อฉันไม่ได้ซื้อไปกินหรอกจ้ะฉันซื้อไปทอดขายอะ
เอาไปทอดขายเหรอจ๊ะ แต่ปลามันเน่าแล้วนะ ลูกค้าจะซื้อเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะชุบแป้งทอดกรอบๆเนี่ยลูกค้าก็ไม่รู้แล้ว10 โลเอาใส่ถุงเลยจ้ะ
จ้ะจ้ะ ซื้อปลาไหมจ๊ะ ปลาตัวละ5 บาทจ้า
ไม่ค่ะครับ อันนี้มันปลาไม่สดนี่ครับ แถมยังมีกลิ่นเน่าแล้วด้วยครับ
ใช่จ้าฉันก็เลยขายตัวละ5 บาทนี่ไง แล้วคุณจะซื้อไหมจ๊ะ
ผมไม่ซื้อหรอกครับ ปลามันเน่าแล้วครับถ้าเอาไปทำอาหารกินอาจจะท้องเสียได้ครับ อีกอย่างนะครับ คุณเองก็ไม่ควรเอาของใกล้เน่ามาขายนะครับ
คุณคะ
ครับ มีอะไรเหรอครับ
ขอบคุณนะคะที่เตือน ฉันจะไม่ขายปลาเน่าก็ได้ค่ะ
เออครับ
ถ้าอย่างนั้นปลาเน่านี่ก็ไม่ใช่ของคุณไอซ์ แต่เป็นของคุณแอนที่ซื้อมาจากคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วปลาเน่านี่มันไปอยู่หลังคุณไอซ์ได้ไง
ก็เพราะว่ามีคนอยากสกัดคู่แข่งไงล่ะคะ
แบบนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้ว ถ้างั้นผมก็เลือกคนไม่ผิดสินะครับ ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับคุณไอซ์
ขอบคุณครับท่านประธาน
ส่วนคุณแอนเนี่ย ผมคงไม่เลือกร้านคุณนะครับ เพราะนอกจากคุณจะเลือกวัตถุดิบที่ไม่มีคุณภาพมาขายให้คนอื่นกินแล้วเนี่ย คุณยังทำลายคนอื่นทางอ้อมอีกด้วยนะครับ เสียใจด้วยนะครับ คุณกลับบ้านไปได้แล้ว
โหย บริษัทบ้าอะไรวะเขาสัมภาษณ์งานกันแบบนี้ ไม่ง้อก็ได้เว้ย ไปที่อื่นก็ได้วะ เอามา